สวัสดีค่ะทุกคนเมนูอาหารของเราวันนี้ก็คือเล้งต้มแซ่บกับผักบุ้งไฟแดงค่ะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศในยามเย็นค่ะวันนี้เราจะมาตัดกล้วยและก็เก็บพืชผักสมุนไพรของเราเพื่อไปต้มเล้งค่ะ ในบริเวณบ้านพักของเราเราจะปลูกพืชผักสมุนไพรสำหรับต้มยำเวลาเราจะทำกับข้าวเราก็สามารถ เก็บได้เลยค่ะก็มีต้นมะกรูดข่าตะไคร้และเราก็ปลูกผลไม้อย่างมะละกอกล้วยเพิ่มค่ะ และวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการขุดข่าของเราค่ะวันนี้เราขุดข่าที่เราปลูกไว้ค่ะตัวนี้จะเป็นข่าป่านะคะหัวเขาจะไม่ใหญ่มากค่ะแต่รสชาติเขาแรงและกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ วัตถุดิบสำหรับต้มยำของเราก็ได้แล้วค่ะมีข่าป่าแล้วก็มีใบมะกรูดส่วนตะไคร้เขาเพิ่งขึ้นค่ะต้นเล็กนิดเดียวเองหาไม่ได้ค่ะเราจะใช้แค่นี้นะคะ จากนั้นเราก็นำข่าตะไคร้ไปล้างน้ำให้สะอาดให้ขี้ดินออกเลยนะคะล้าง สองสาม ครั้งค่ะแล้วก็หั่นเป็นแว่นส่วนตะไคร้เราจะทุบเอาค่ะเสร็จแล้วก็ไปปอกหอมล้างให้สะอาดเตรียมพักไว้ค่ะจากนั้นเราก็ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปค่ะ พอน้ำของเราเดือดเต็มที่จากนั้นเราสามารถใส่เล้งตามลงไปได้เลยค่ะวันนี้เราได้เล้งสวยมากมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะน่าทานมาก ใส่เล้งเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะเราจะต้มทิ้งไว้ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้เขาสุกเต็มที่แล้วก็เปื่อย นั้นเราก็มาตำพริกสดเขียวและพริกจินดาแดงสำหรับใส่ในต้มเล้งของเราค่ะ จากนั้นเราก็ไปดูเล้งของเราว่าเปื่อยหรือยังจากนั้นก็สามารถใส่พริกที่เราตำลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถปรุงรสได้เลยค่ะเราใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงชูรส ผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็เกลือค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็ชิมดูรสชาติและปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งค่ะ เล้งต้มแซ่บของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานรสชาติแซ่บถูกปากมากค่ะเราจะพักเล้งต้มแซ่บไว้ก่อนเราจะไปทำผัดผักบุ้งไฟแดงกันค่ะ วันนี้เราได้ผักบุ้งมาหนึ่งกำค่ะกำละสิบบาทกำใหญ่มากสดใหม่เพิ่งถอนมาใหม่ๆเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าผักบุ้งของเรามีประโยชน์เยอะมากค่ะก็ช่วยบำรุงสายตาเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาค่ะรักษาอาการสายตาสั้นตาต้อตาฝ้าฟางตาแดงและอาการคันตาบ่อยๆค่ะมีสารต้านอนุมูลอิสระจึงช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งและมีน้ำมีนวลค่ะช่วยป้องกันและลดโอกาสในการเป็นโรคมะเร็งค่ะช่วยเพิ่มศักยภาพในการบำรุงสมองและเพิ่มความสามารถในการจดจำ และบำรุงโลหิตและช่วยรักษาโรคโลหิตจางค่ะสามารถลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือดได้ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคเบาหวานค่ะนอกจากนี้ช่วยบำรุงหัวใจ ลดการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดและหัวใจได้ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วย